สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำดอกไม้จันทน์จากกาบกล้วยตากแห้งกันครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามาทำในส่วนของเกสรดอกไม้จันทน์ครับ เกสรนะครับ เราจะตัดในส่วนของกาบกล้วยเป็นลักษณะฝอยๆตามที่เห็นดังภาพครับ และใช้ความยาวทั้งหมด หนึ่งนิ้วครึ่งครับ เมื่อเราตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้มาวัดแล้วก็พักในส่วนของเกสรไว้นะครับ ในส่วนต่อไปเราจะมาทำในส่วนของกลีบดอกนะครับ ซึ่งเราจะนำแพทเทิร์นกระดาษ แล้วก็นำมาทาบกับตัวกาบกล้วยตากแห้งนะครับ แล้วก็ตัดให้เป็นลักษณะคล้ายๆกับหยดน้ำเลยนะครับ ตามภาพที่เห็นครับ ซึ่งลักษณะกลีบนี้สามารถกะจำนวนตามที่เราต้องการได้ครับ หนึ่งดอกในวันนี้เราจะใช้ทั้งหมด หกกลีบนะครับ หลังจากนั้นนำกรรไกรนะครับ มางอกลีบให้มีลักษณะคล้ายกับธรรมชาติครับ ในส่วนของขั้นตอนต่อไปจะเป็นวิธีการประกอบดอกนะครับ ให้นำเกสรและนำด้ายมาพันและมัดให้แน่นนะครับ ม้วนเป็นวงกลมและมัดให้แน่น หลังจากนั้นนะครับนำกลีบที่หนึ่งมาวางทับในส่วนของเกสร และใช้นิ้วโป้และนิ้วชี้ด้านซ้ายประคองให้แน่นนะครับ และใช้ด้ายพันให้แน่นเช่นเดิมเลยนะครับ ทำวนไปเรื่อยๆนะครับ โดยใช้กลีบที่หนึ่งและกลีบที่สองและกลีบที่สาม ติดที่เกสรโดยรอบและพันด้ายให้แน่นเช่นกันครับ ในส่วนของขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการทำในส่วนของชั้นที่สองนะครับ โดยชั้นที่สองนี้จะต้องวางกลีบที่หนึ่งสับวางกับชั้นแรก และกลีบที่สองสับวางกับชั้นแรก กลีบที่สามสับวางกับชั้นแรกไปเรื่อยๆ เราก็จะได้ดอกไม้จันทน์หนึ่งดอกครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการประกอบดอกไม้จันทน์ครับ หลังจากนั้นนะครับ หยิบหนวดจันทร์ขึ้นมาหนึ่งเส้น และทบกันให้เป็นลักษณะสองเส้นตามที่เห็นนะครับ และนำธูปมาวางทับหนวดจันทร์ไว้นะครับ โดยวัดความห่างกันประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งครับ หลังจากนั้นนะครับนำดอกไม้ประดิษฐ์นะครับ ที่เราทำไว้จากกาบกล้วยตากแห้งนะครับ วางห่างจากธูปลงมาหนึ่งนิ้วครับ ลักษณะตามภาพที่เห็นเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้กะสัดส่วนความพอดีนะครับ ให้อยู่กึ่งกลางและใช้ด้ายพันให้แน่นเช่นเดิมเลยครับ โดยสามารถพันหลายๆรอบได้นะครับ เพื่อให้ดอกไม้ประดิษฐ์ที่เราทำไว้นะครับ ติดกับตัวธูปและตัวหนวดจันทร์ครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการเก็บรายละเอียดนะครับ โดยใช้ฟอร์เทปสีดำนะครับ ถ้าไม่มีฟอร์เทปสีดำสามารถใช้กระดาษย่นสีดำก็ได้เช่นกันครับ พันตั้งแต่ในส่วนของกกของดอกไม้ประดิษฐ์นะครับ มาถึงจนแกนธูปอันสุดท้ายเลยครับ และใช้เทียนนะครับ ตัดประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะครับ และนำฟอร์เทปมาพันเช่นเดิมครับ ก็จะได้ดอกไม้จันทน์สำเร็จรูปตามภาพที่เห็นครับ สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับดอกไม้จันทน์จากกาบกล้วยตากแห้งนะครับ ซึ่งสามารถนำขยะทางการเกษตรที่เหลือจากการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ มาพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้ได้ครับ สวัสดีครับ